ทีมชาติไทยของเราเจอทีมชาติญี่ปุ่นโอ้โหประเดิมสนามนัดแรกเนี่ยถือว่าโดนไปเยอะพอสมควรสามลูกครับพ่อ
ถ้าสามก็ถือว่า ธรรมดานะครับก็ถือว่าสามมาตรฐานที่จะโดนญี่ปุ่นเนี่ยบางคนอาจจะนึกไปสี่ห้าญี่ปุ่นเนี่ยในครึ่งเวลาแรกอะเล่นจากช้าไปเร็วนะฮะจากสิบนาทีแรกเริ่มจากเนิบแล้วไปเร็วมากขึ้นนะเพื่อจะโจมตีเพื่อจะเอาประตูให้ได้ในครึ่งแรกแต่ของเราเนี่ยครึ่งแรกเราถูกกดด้วยวิธีการของญี่ปุ่นนะฮะก็เลยมารับในแดนสองแล้วก็มาค่อยๆบีบค่อยๆไล่ทีนี้ของเรานั้นบีบต้องยอมรับว่าเวลาบีบบีบไม่พร้อมกัน
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับพอบีบไม่พร้อมกันก็เลยทำให้บางคนใช้แรงมากบางคนใช้แรงน้อยมีช่องโหว่มากมาย
สปีดบอลของทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็นรองญี่ปุ่นเยอะขนาดไหนวันนี้ทีมชาติไทยของเราเราแพ้ญี่ปุ่นด้วยสาเหตุและปัจจัยอะไรเลยพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพัตตุกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อรู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับเรามาคุยกันหลังเกมนะครับในการชิงแชมป์เอเชียนะครับต้องบอกว่าเป็นชุดแรกของทีมชาติไทยครับ ยู ยี่สิบ ครับในการลงสนามก่อนชุดอื่นๆทั้งหมดเลยครับ
ครับ ก็เป็นนัดแรกนะครับของสายเราด้วยแล้วของทีมเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืม
หลังจากที่เก็บตัวมาอย่างยาวนานสองปี
ครับ
นะฮะการการเก็บตัวก็มีการเขาเรียกว่าทดสอบทีม
อืม
ทดสอบนักผู้เล่นอ่าผู้เล่นทดสอบนักเตะวิธีการต่างๆ
อืม
ก็ถึงการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนี่ไม่มีการทดสอบแล้ว
อืม
ไม่ใช่ทุกวันนี้จะไปพูดเล่นเพื่อหาประสบการณ์ไม่มีแล้ว
อืม
เล่นเพื่อความเป็นเลิศแล้วในทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับ
ครับคือต้องบอกเลยนะครับพ่อฮะว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยชุดนี้นะ
ครับ
ยังเอาแค่สี่ทีมอยู่นะครับไม่ใช่แปดนะ
ใช่ ใช่
เออ
ก็ฟีฟ่ายังมีนโยบายเดิมนะครับสี่ทีมอยู่แต่สิบเจ็ดปีและแปดทีมแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับว่าฟีฟ่าอาจจะเพิ่มมาเป็นแปดทีมก็ได้นะครับ
ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกรุ่นแทบจะปรับหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันต้องบอกนะฮะบางครั้งเนี่ยมันบางรุ่นเนี่ยมันอาจจะยังปรับไม่ทันก็ต้องรอตามรอบของเขา
คิดว่ารอบหน้าน่าจะทันแล้ว
ครับนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าดูในกลุ่มของเราในสายของเราก็ถือว่าโหดสมชื่อสมราคาตั้งแต่จับสลากออกมาแล้วว่าอยู่กลุ่มนี้
นะครับ ก็เราก็คุยไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าจับมาก็เจอทั้งซีเรียเจอทั้งเกาหลีเจอทั้งญี่ปุ่นก็
ครับ อืม ตามนั้น
ถือว่าเป็นสายที่หนักที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วถ้าใครไปดูเนื้อในถ้าได้ดูเกาหลีเล่นกับซีเรียก็ถือว่าเล่นดีด้วยกันทั้งคู่ดีคนละครึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ศักยภาพสูงด้วยกันทั้งคู่
ครับ
แล้วยิ่งมาดูไทยเจอกับญี่ปุ่นก็ทุกคนก็คือก่อนลงสนามผมบอกตรงแฟนบอลชาวไทย ร้อยละแปดเก้าสิบก็ทำใจอยู่แล้ว
อืม อืม
นะด้วยมาตรฐานฟุตบอลที่ต้องยอมรับว่าแตกต่างกัน
อืม
แต่เพียงแล้วว่าในใจลึกเราก็รักชาติอยู่ในนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะนี่พูดถึงแฟนฟุตบอลนะครับว่ายังมีความรักชาติยังมีความลึกๆว่าเฮ้ยมันก็จะมีโอกาสชนะได้
อืม อืม ครับก็ต้องเชียร์หน่อย
นะ ก็ต้องเชียร์เป็นเป็นปกติของเลือดอ่าของในเลือดเนื้อเชื้อไขที่เราเป็นคนไทยนะครับ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับพ่อฮะทีมชาติไทยของเราเจอทีมชาติญี่ปุ่นโอ้โหประเดิมสนามนัดแรกเนี่ยถือว่าโดนไปเยอะพอสมควรสามลูกครับพ่อ
ถ้าสามก็ถือว่า ธรรมดานะครับก็ถือว่าสามมาตรฐานที่จะโดนญี่ปุ่นเนี่ยบางคนอาจจะนึกไป
ครับ อืม
สี่ ห้า
อืม
แต่ถ้ามาตรฐานที่ถ้าไทยยกระดับมาอาจจะเป็นหนึ่งก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนจะคิดอ่ะ
อ่า
แต่เรามาดูเนื้อในในวิธีการวาง position ดีกว่าอันนี้สำคัญมากนะครับว่าวิธีการเล่นเป็นแบบไหนของของญี่ปุ่นเขาก็จัดแบบหนึ่งนะฮะลักษณะญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากจะตายตัวนะครับคือ
ครับ ครับ
สี่ สี่ สองส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะฮะเต็มที่ก็ไม่น่าเปลี่ยนเต็มที่จริงๆก็เป็น
ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่ง
ครับแต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่เห็นเลยนะฮะ
นะครับ
ญี่ปุ่นชุดนี้มา cut back เยอะมากนะพ่อฮะ
ครับก็คือคำว่า cut back นะของญี่ปุ่นก็สไตล์แบบนี้ญี่ปุ่นเกาหลีเป็นแบบนี้อยู่แล้วเป็นมานานแล้วไม่ใช่สไตล์เฉพาะทีมนี้นะฮะนั่นคือระบบรูปแบบการเล่น
อ่า อ่า
ซึ่งมันมีความหลากหลายในการเล่นอันนี้เป็น pattern ที่ญี่ปุ่นสอนมาตั้งแต่เป็น academy หรือบอลนักเรียนที่จะเข้ามาสู่ทีมชาติ
อ
ฉะนั้นืวิธีคิดของเขาก็เป็นระดับเพื่อจะก้าวไปสู่อาชีพแต่ของเรานี่การระบบในเล่น
ม
ห้า สี่ หนึ่ง ก็ safety first เหมือนกันเพราะว่าอาจจะมีการประเมินสถานการณ์ประเมินรูปแบบวิเคราะห์เกมนั้นนักวิเคราะห์ทีมก็อยู่ว่าเราเจอญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งอาจจะใช้ลักษณะของการโต้กลับนะครับแล้วรอเวลาแล้วก็คือเราไม่แดนไม่ไล่ในแดนคู่ต่อสู้มาไล่ในแดนแดนสองกับเราหรือว่าแดนแล้วก็มาแดนหลังของเรานะฮะเริ่มบีบเริ่มไล่เริ่ม
อืม
press อะไรอย่างนี้ก็เป็นการวาง position ที่ถามว่าโอเคไหมก่อนกระบวนการที่จะเริ่มแข่งถือว่าวางแบบนี้ก็เป็นลักษณะที่ทำมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็จัดรูปแบบอย่างนี้มานานแล้วก็ทำให้ทีมมันเกิดเพื่อต้องการให้เกิดความสมดุลมากขึ้นนะฮะ
อืม
แต่ลงไปจะทำได้ไม่ได้เดี๋ยวคุยกันต่อนะครับ
ครับ ซึ่งเกมเริ่มมาปิดแรกเลยพ่อฮะ เกมที่เจอกับญี่ปุ่น โอ้โห เราจะโดนเอาก่อนด้วยนะพ่อ ที่จังหวะที่เขาหลุดมาปั๊บ คือมันใจมันเสียตั้งแต่ โอ้โห นาทีแรกเลย
คือ pattern รูปแบบการเล่นเนี่ยญี่ปุ่นเขาเล่นเป็นลักษณะของตามเทควิธีการที่เขาอยู่แต่แต่สิ่งที่เขามีอยู่คือความเข้าใจในเกมของนักฟุตบอลทั้งหมดทั้งสิบเอ็ดคน
ครับ อืม
นะฮะรวมในสนามเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะเคลื่อนไปยังไงอ่านสถานการณ์ของเพื่อนร่วมทีมได้อ่านสถานการณ์ของคู่ต่อสู้ได้จังหวะไหนจะช้าจังหวะไหนจะเร็วคู่ต่อสู้อยู่ในสถานการณ์ที่ดันหลังลายขึ้นมาเราจะเตะบอลแบบไหนไปทิ้งหลังลายนะครับหรือถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยเช็คในลายต่ำนะฮะเราจะมีพื้นที่ในแดนกลางใครจะลงมารับบอลคือญี่ปุ่นเนี่ยมีความยืดหยุ่นมีความเข้าใจในเกมเยอะในในช่วงเวลาแรกแต่ของเราเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยในครึ่งเวลาแรกอะเล่นจากช้าไปเร็วนะฮะจากสิบนาทีแรกเริ่มจากเนิบแล้วไปเร็วมากขึ้นนะเพื่อจะโจมตีเพื่อจะเอาประตูให้ได้ในครึ่งแรกแล้วก็โชคดีที่ได้ในลูกของในส่วนของ
อืม อืม
set play ซึ่งเขาซ้อมมาอยู่แล้วลูกจุดโทษไปก็ถือว่าทำให้เขาเรียกว่ามีการแกะเงื่อนไขที่มันอยู่ในใจของนักฟุตบอลญี่ปุ่นออกไปได้เยอะพอออกไปเยอะทำให้เกมต่างๆมัน
อืม
flow มากขึ้นแต่ของเราเนี่ยครึ่งแรกเราถูกกดด้วยวิธีการของญี่ปุ่นนะครับก็เลยมารับในแดนสองแล้วก็มาค่อยๆบีบค่อยๆไล่ทีนี้ของเรานั้นบีบต้องยอมรับว่าเวลาบีบบีบไม่พร้อมกัน
ครับ
นะครับพอบีบไม่พร้อมกันก็เลยทำให้บางคนใช้แรงมากบางคนใช้แรงน้อยมีช่องโหว่มากมายนะครับแล้วแดนหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยพอดันขึ้นสูงก็มีลายหลังที่ญี่ปุ่นเตะที่หลังลายก็พะวงอีกพอลงต่ำก็แดนกลางห่างญี่ปุ่นกลับไปเล่นแดนกลางอีกคือมันทำให้เกิดภาวะพะวงในจังหวะครึ่งแรกก็เลยทำให้มีความสับสนในเกมพอสมควรนะครับมันกลายเป็นว่าฟุตบอลในครึ่งแรกเป็นฟุตบอลในระดับที่เขาเรียกว่ามัธยมกับมหาวิทยาลัยเจอกันก็คือมันจะมีความห่างลักษณะของวิธีคิดนะครับคือของญี่ปุ่นในครึ่งเวลาแรกกับของเราครึ่งเวลาแรกเนี่ยคือสถานการณ์ต้องยอมรับว่าเราพยายามสร้างสถานการณ์ในการโจมตีเหมือนกันนะครับแต่มันทำไม่ได้ด้วยผลว่า
อืม อืม ครับ
ญี่ปุ่นกดเราตลอดเวลาแล้วก็ press ถึงตัวเร็วแต่ของญี่ปุ่นเขาสามารถสร้างสถานการณ์ได้เทคนิคกับฟุตบอลได้แท็กติกกับทีมได้วิธีการได้มีความเข้าใจเกมแต่ของเราเนี่ยความเข้าใจเกมก็ต้องยอมรับอย่างน้อยแล้วกัน individual play เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างมีปัญหาสำหรับในการเล่นกับญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ
อืมนะฮะคือถ้าดูแล้วเนี่ยต้องถามว่าเกมนี้เนี่ยของเราเนี่ยนะครับหาบอลกันไม่ค่อยเจอถ้าจะมองในมุมนั้นสามารถมองได้ไหมพ่อ
คำว่าหาบอลไม่ได้เจอเนี่ยก็มันก็ขยายความว่า หนึ่งนะฮะญี่ปุ่นเขา เน้นเรื่องคือญี่ปุ่นเป็นคนเป็นทีมที่เสียบอลยากอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะการที่จะเสียบอลยากคือต้องมีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวที่ดีนะรู้จังหวะคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้มาซ้าย turn ขวาคู่ต่อสู้มาขวา turn ซ้ายคู่ต่อสู้มาบอล turn ล่างคู่ต่อสู้มาล่าง turn บนแล้วเขาวิธีคิดของเขาเป็นวิธีคิดที่เป็นฟุตบอลที่พัฒนาสู่สมัยใหม่แต่ของเราเนี่ยที่หาบอลไม่เจอเพราะเราไล่ไม่พร้อมกันนะฮะถ้าเรา
อืม
press ปั๊บตะปบได้ปั๊บแล้วจังหวะที่พอตะปบได้ปั๊บเนี่ยในจังหวะสร้างเกมรุกนะของเราเติมเกมรุกช้าด้วยเหตุผลว่าผู้เล่นลงมารับเยอะพอลงมารับเยอะการที่จะขึ้นไป
อืม อืม
สี่ห้า คนเหมือนญี่ปุ่นมันก็เป็นไปได้ยากฉะนั้นเนี่ยในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้เรื่องของการเลี้ยงกินตัวซึ่งเราก็ไม่มีอีกเพราะซ้ายขวาระบบความเร็วของเราก็ไม่ใช่นะลักษณะของการเลี้ยงกินตัวที่เหมือนกานิเย่หรือเหมือนกับเจมส์เดวิสเหมือนใครที่เป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพในการเลี้ยงแบบนี้ซ้ายขวาของเรามันไม่ใช่นะไม่ว่าจะเป็นธนกิจหรือ
ครับ
ปริทัศน์นะที่ที่เล่นทางด้านซ้ายและขวา
ครับ
มันก็เลยทำให้มีปัญหาในการโจมตีใช้ความแข็งแกร่งอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ได้ด้วยเหตุผลเพราะว่ามันมันมันวิ่งขึ้นลงแบบเนี้ยนะฮะญี่ปุ่นเขาดักทางได้ง่ายนอกมันต้องมีวิธีการเลี้ยงกินตัวด้วยซึ่งมันเราหายไปนะครับ
ครับถามพ่อต่อครับว่า speed บอลของทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็นรองญี่ปุ่นเยอะขนาดไหนพ่อ
คำว่า speed บอลเนี่ยก็คือมันมี speed บอลมันมันมีหลายช่วงเวลานะฮะในแดนแดนหลังแดนกลางแดนหน้าเราจะเริ่ม speed บอลจากตรงไหนเซตบอลจากแดนหลังช้าได้ไหมได้ไม่จำเป็นต้อง speed บอลแต่พอหลังจากหลังไปกลางกลางไปหน้า speed ต้องเร็ว speed เร็วมันอยู่ที่ตัวบุคคลในการวิ่งนำทางด้วยจะให้ฟุตบอลเร็วอย่างเดียวนำหน้าอย่างเดียวคนไม่เคลื่อนที่มันก็เหมือนกับเตะทิ้งต่างๆนะฮะซึ่งบางของทีมไทยเป็นอย่างนั้นแต่ของญี่ปุ่นสปอร์ต speed บอลเขาเร็วเพราะเขามีการเคลื่อนที่หาพื้นที่ได้ดีแล้วขึ้นมาเป็นกลุ่ม press เป็นกลุ่มโจมตีเป็นกลุ่มฉะนั้นบอลจะต่อจิ๊กซอว์ได้ตลอดเวลาฉะนั้นคำว่า speed บอลจะเร็วจะช้าอยู่ที่คุณภาพของนักเตะซึ่งวันนี้เรามีปัญหาทีเดียวนะครับ
ครับแล้วถ้าถามว่าถ้ามองกันจริงๆแล้ววันนี้ทีมชาติไทยของเราเราแพ้ญี่ปุ่นด้วยสาเหตุและปัจจัยอะไรเลยพ่อฮะ
ก็อย่างที่เรียนมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยฮะในเรื่องขบวนการวิธีคิดรูปแบบนะฮะลักษณะการเล่นนะครับทั้งแท็กติกเทคนิคต่างๆการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆนะครับมันก็มีปัญหาทั้งทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยในสถานการณ์ที่เล่นฟุตบอลโต้กลับมันต้องทำแบบไหนเพราะว่าตัวมันจะน้อยกว่าเป็นธรรมชาติแต่มันต้องมีวิธีการว่าใครจะขึ้นมาคือมันต้องใช้พลังเยอะนะฮะทีนี้การใช้พลังเยอะเนี่ยของเรามันใช้เต็มความสามารถหรือยังมีบุคลากรที่จะใช้แบบนั้นหรือไม่นะฮะมันมีหลากหลายปัจจัยทีเดียวนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืมอืมก็เรียกได้ว่าทุกประตู
ก็ไปดูทุกประตูหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่เราจะคิดนะฮะแต่ในโค้ชหรือว่าคนนักวิเคราะห์ก็มามีอีกมุมอีกมุมมองหนึ่งเพื่อจะมาเอามาแก้ไขนะครับ
อืม อืมอ่ะเพราะฉะนั้นครับพ่อฮะในเกมนี้เนี่ยอย่างอ่าถ้าดูกันแบบในเป็นผังแล้วกันนะพ่อฮะว่าแบบอ่าแนวรับแนวกลางแนวหน้าอะไรอย่างเงี้ยพ่อฮะในเกมเจอญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าอาจจะมองได้คร่าวๆว่าเราสู้ไม่ได้แต่บางทีอยากได้แบบคำอธิบายว่าโอ้โหมัน เป็นขนาดไหนยังไง
บางครึ่งแรกครึ่งหลังต่างกันนะครับ
ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยผมจะพูดภาพรวมก่อนที่ลงรายละเอียดให้นักบอลนะฮะครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นตามญี่ปุ่นตลอดเวลาด้วยเหตุผลเพราะว่าญี่ปุ่นเขาเร่งจังหวะแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยเสียยากมากนะครับแล้วก็ลักษณะของการโจมตีเป็นกลุ่มแล้วก็คือมีเขาเรียกว่าพยายามน็อกให้ได้ขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกแล้วก็ถึงจะทำให้เกมช้าลงแต่ครึ่งหลังสังเกตไทยจะเล่นดีขึ้นเล่นดีขึ้นเพราะหนึ่งญี่ปุ่นผ่อนเกม มีความแน่นอน แม่นยำนะฮะแต่ใช้การผ่อนเกมจะไม่เสียบอลง่ายนะฮะจะเสียเสียรายสุดท้ายจะสังเกตไหมครับว่าไทยจะเล่นบอลได้มากขึ้นแต่เวลาพอญี่ปุ่นผ่อนเกมไปปั๊บครึ่งหลังแล้วเราไม่สามารถใช้จังหวะที่ญี่ปุ่นผ่อนเกมมันโจมตีเขาได้เพราะเราขาดความแน่นอน ขาดวิธีคิด ขาดการตัดสินใจที่ดีฉะนี้มันก็เป็นปัญหาสำหรับทีมเราทั้งๆที่คู่ต่อสู้เนี่ยเขาผ่อนนะทำให้เราดูดีขึ้น ถ้าเขาไม่ผ่อนมาเนี่ยเราจะขยับมาเท่าเขาแทบจะไม่ได้เลยแต่พอเขาผ่อนมาปั๊บเราขยับมาได้แต่พอขยับมาได้ปั๊บเราไม่เปลี่ยนจังหวะที่ขยับมาได้ให้เป็นโอกาสนั่นคือความแน่นอนของเกมซึ่งเราหายไปจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลการเทิร์นบอลการยิงประตูการตัดสินใจต่างๆอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับเด็กไทยในวันที่เจอกับญี่ปุ่นเฉพาะวันเจอญี่ปุ่นวันเดียวนะครับ แต่ถ้าพูดถึงภาพโดยรวมนะฮะหลังกลางหน้าก็ต้องยอมรับผู้รักษาประตูก็ยังเป็นปัญหาเรื่องของตัดสินใจเรื่องของการป้องกันก็มีหลากหลายลูกนะที่เป็นปัญหาในก็ต้องไปแก้ไขต่อไปนะปิยวัฒน์เพตาทางด้านซ้ายนี่ได้ความแข็งแกร่งนะฮะได้ความแข็งแกร่งได้การโจมตีได้การขึ้นลงนะฮะแต่เกมรับก็ยังยังคือหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้เลย
อืม เสร็จ
นะฮะทางด้านขวานี่เป็นทางด้านขวานี่จะคล้ายๆ
พิคเนต
จะเป็นบ่อเลยนะ นะฮะจะเป็นบ่อในลักษณะของการอ่านเกมการอ่านจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่ต้องไปถามแล้วไม่ได้เลยการอ่านจังหวะการคือตัดสินใจผิดพลาดหมดก็ต้องไปแก้ไขน้องต้องอันนี้เป็นการสิ่งที่ต้องเรียนรู้ต่อไปไลน์แบ็กไลน์สามคนเซนเตอร์แบ็กสามตรงก็ต้องยอมรับว่าการ
อืม อืม อืม
ซ้อมมานานแต่การเช็คไลน์ออฟไซด์การจังหวะในการตัดสินใจค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะฮะอาจจะเจอด้วยคุณภาพของนักเตะที่เหนือกว่าไหมก็เลยทำให้เรามีความสับสนนะฮะทั้งน้องทั้งสามคนก็ยังเป็นปัญหาที่จะต้องมาแก้ไขนะฮะนี่เจอแค่ญี่ปุ่นเดี๋ยวเจอเกาหลีจะหนักกว่านี้นะครับคราวนี้ก็ต้องยอมรับว่าเจอญี่ปุ่นในเทคนิคต่างๆเรา
อืม
จะตามเหลี่ยมเขาไม่ทันง่ายๆดีกว่านะครับตามเหลี่ยมเขาไม่ทัน
ครับ ครับ
ส่วนแดนกลางนี่ธนกิจหายไปเลยนะครับเพราะว่า มันพอเป็นครึ่งแรกเล่นซ้ายครึ่งหลังมาเล่นขวาทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย มันมันไปไม่ได้ด้วยเหตุผลว่าเล่นดึงจังหวะช้าไปนิดนะพอพลิกขึ้น turn บอลคือเราไปคือทั้งแดนกลางลายแดนกลางสี่คนมันแตะบอลขึ้นหลังแตะหลังหมดอ่ะไม่ว่าธนกิจดุษฎีนะครับพงศกรหรือว่าปริทัศน์มันแตะบอลหลังคือจังหวะที่ได้บอลปั๊บต้อง turn เล่นเกมรุกแล้วสู้จี้หาคู่ต่อสู้เลยนะครับคือถ้าเราไม่จี้แบบนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้ญี่ปุ่นสไตล์บอลเอเชียมันลงลงไปเร็วมาก
อืม
ฉะนั้นนะถ้าเรามัวแต่จะ turn จะมาจะมาเซตเนี่ยมันเสียเวลาแล้วมันมันความแน่นอนของเราก็ไม่มีด้วยฉะนั้นเราต้องรีบ turn เร็วโจมตีเร็วนะบางทีสองหนึ่งเราต้องกล้าลากด้วยบางทีไม่อาจจะไม่ได้ประตูหรอกแต่ไล่เลี้ยงเอาฟาวล์มันต้องมีวิธีคิดหลากหลายซึ่งโค้ชจะต้องบอกนะฮะต้องบอกวิธีการต่างๆนะฮะดูสลีมันช้าในเกมรุกยิงพอตัดบอลได้เนี่ยหนูไปดึงจังหวะไปเยอะเกินไปนะฮะเล่นได้มันต้องคือฟุตบอลเป็นรองมันต้องได้เสีย
อืม อืม
นะครับมารอให้ชัวร์มันยากบอลระดับเอเชียชัวร์เนี่ยมันต้องเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบแล้วของเรายังไม่สมบูรณ์แบบมันดีไม่จำเป็นต้องชัวร์นะครับได้เสียกล้าเลยเพราะมันไม่ได้แล้วไปเอาฟาวล์ก็สามารถทำได้พงศกรก็เหมือนกันนะฮะทั้งสองคนก็เดี๋ยวต้องแก้ไขเวลาเล่นในระดับเอเชียนะครับตอนนี้
อืม ครับยศกรบูรพาพ่อฮะ
ก็บางบอลดีนะแต่มันขาดคนมา support เพราะว่ามันเป็นทุกคนมาลงเกมรับเนี่ยเกมลุกเกมลุกจริงจะเห็นธนกิจขึ้นมา support นะพอเล่นสองคนญี่ปุ่นก็มีสามมีสี่นะมันไปได้ยากแต่ถามว่าครองบอลได้ไหมก็ครองบอลให้เพื่อนได้แหละ
อืม อืม
นะได้เป็นบางครั้งคือทีมไทยดีเป็นช่วงๆอ่ะ
อืม
นะแต่วิธีคิดไม่ได้สักช่วงนะแต่วิธีการเล่นดีเป็นช่วงๆเก้าสิบนาทีอาจจะมีดีในช่วงถึงครึ่งหลังนะดีสิบนาทีหายไปอีกสิบห้าแล้วมาดีอีกห้านาทีหายไปแต่วิธีคิดทั้งเก้าสิบนาทีอ่ะไม่ค่อยดี
อืม
นะฮะก็ต้องไปแก้ไขต่อไปนะครับ
อืม อืมเอาละครับนี่ก็คือบทสรุปนะครับแค่เกมแรกนะครับเหลืออีกสองเกม
ครับก็สู้กันต่อไปนะครับครับ
นะฮะ ครับเมื่อกี้เราเจอยักษ์ใหญ่ไปแล้วตอนนี้เราเจอยักษ์จัมโบ้พ่อ
แล้วใครอ่ะ
นะฮะเกาหลีใต้ฮะ
โอ้นี่ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าเราคุยแค่ญี่ปุ่นเดี๋ยวเกาหลีค่อยคุยทีหลัง
<laughs> ครับ อ่ะนะฮะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ